ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็ กลับมาอยู่ในเกม Jurassic World เหมือนเดิม <coughs> ผมไม่ได้เล่นแต่ไม่ได้อัดคลิปนาน นานเลยนะ แต่เล่น เล่นบ่อยมาก ครับ ซึ่ง เอาจริงๆ ผมขึ้นเวลสามสิบแล้ว เพิ่งจะขึ้นเมื่อกี้ ก็ปลดล็อกอันนึงมัน เอออยู่ไหน เดี๋ยวหาไม่เจออยู่ไหน ไหนอยู่นี่ นี่เพิ่งจะปลดล็อกมา ครับ วันนี้เราจะมาเล่นสองแพ็คนี้ แพ็คนี้เนี่ย มันเพิ่งจะมาเพราะว่ามัน ผมเวลสามสิบแล้วนะ แล้วก็จะมาเล่นอันนี้ด้วยนี่ปลดล็อกเจ้าตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ยาวๆเลย อีกนานนะที่เหลือพอเวลอัพค่อนข้างช้าเลยตอนนี้ มีแพ็คเงินเขียวมาด้วยอีก ยี่สิบห้า นาที น่าจะรอได้อยู่ แล้วก็แพ็ค เจ ดับเบิลยู ก็มานะฮะ มีแพ็ค เอ่อ Velociraptor Gen สอง ตอนนี้ของผมเวลยี่สิบแล้ว แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมอัดคลิปไว้แล้วตอนที่ทำ แต่ว่า มันลงไม่ได้อะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปัญหานี่นะฮะ ผมขึ้นเวลยี่สิบแล้วนะ เอาไปเป็นตัวนี้ได้นะ เอาไปทำเป็นไฮบริด ไฮแดง ซูเปอร์ไฮบริด น่ารัก น่ารักมาก ตัวนี้ โหด โหดด้วย โอเค โอเค เหลือเวลาอีก เอ่อ พี วี พี อันใหม่ อ๋อ ที่มันเพิ่งจะปลดล็อกมา นี่ แล้วผมก็ปลดล็อกตัวน้ำแล้วด้วย นี่ คือมันต่างกันยังไงอะ คือมันต่างกันยังไงครับ เออ หลุดกันแต่เริ่มเลย โอเค เดี๋ยวมาเล่น อันนี้คืออะไร เออ <coughs> อันนี้คืออะไร มันต่างจาก เนี่ย เออ มันต่างจากอันนี้ยังไง เอ้ย เอ้ย อันนี้มาใหม่ มันต่างกันยังไงครับ คือ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วที่เป็นมอดที่มาใหม่ อันต่อไปเวลสี่สิบ ปลดล็อกเวลสี่สิบ ที่เหลือสี่สิบหมด ผมยังสามสิบอยู่ เล่นอันนี้ก่อนแล้วกัน เหลืออีกยี่สิบสองนาทีแล้ว จัดไป อ่า ไม่ยาก ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก อืม แค่สองตัวก็พอแล้วมั้ง เฮ้ย ถ้าไปอย่างนี้มันจะไปได้ไหม ไปได้ ไม่มีตัวขึ้นหน้า มัน มันก็น่าจะเอาตัวที่สองเป็นตัวหน้าแหละ อ่ะ นั่นไง อืม ยังไงมันก็เปลี่ยนตัวไม่ได้อยู่แล้ว ดังเคิลออสเตียสนะ เจ้าปลาเกราะนั่นเอง เลือดเยอะนะ ตัวนี้เลือดเยอะจริงๆ โอ้โห damage ก็ถือว่าแรง แรง เอ่อ ตัวต่อไป damage เจ็ดสิบสี่ มันจะลดลงมาครึ่งหนึ่งใช่ไหม ก็เหลือประมาณสามสิบกว่าๆอืม ไม่น่าจะตีตาย มั้ง มั้ง ดังเคิลออสเตียสเลือดเยอะแต่แตกกัน ดังเคิลออสเตียสมันเป็น มันไม่ใช่ตัว legend ไง เป็น super legend โอเค ได้อยู่ โอเค มัน มันเหลือไว้หนึ่งหรือเปล่า ไม่เหลือใช่ไหมโอเค อ่า รีวิวตัวนี้ด้วย ตัวใหม่เจ้าหอย ที่ได้มาจากคลิปที่แล้วนะ ตัวนี้น่าจะเป็นวานที่มันเป็นศัตรูกับ เออเมกาโลดอนใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาท่าไม้ตายนะฮะ อุ้ย damage เยอะนะเนี่ย เรา งับงับพังงับพังงับ โอเค ทีตีทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ตีมาสี่ฮะ โอเค เหลือเลือดอีกเยอะ เลือดอีกเยอะ มาดูท่าไม้ตายกันว่ามันจะเป็นยังไง เหลือไว้หนึ่ง ทำไมครับพี่ ม้วนทีหนึ่ง ม้วนตัวแล้วก็พุ่งชนด้วย เออเกาะแหลมๆ จบ เออ พอดีว่าชอบข้าม จะข้ามทำไม ก็น่าจะดูท่าตอนที่มันชนะด้วยนะ ได้มาแล้ว จะได้ตัวอะไรขอ legend ติดโหลด ขอ legend ไม่ ไอ้เบียอะไรจะพูด ต้องปิดเสียงเล่นแล้วฮะ ถ้า ถ้าโมโห ถ้าหลุดบ่อยเกินไปเดี๋ยวจะหัวร้อนเอา ต้องปิดเสียงเล่นนะฮะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้ โอเคมันก็จะเงียบอย่างนี้แหละ โอเค มาที่แพ็คต่อมา แพ็คนี้ ผมเผลอกดเล่นไปทีนึงนะ เพราะว่ากดเข้าไปดูศัตรูก่อน แต่มันดันบังคับออกไม่ได้ด้วย โอเค เขาบังคับนะฮะ เพิ่มเลือด skill เพิ่มเลือด ไป ด้วย skill เพิ่มเลือดนี้ อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่อ่านละ เพิ่มเลือดครึ่งหนึ่งเป็น เออฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ เพิ่มแค่นี้ เดี๋ยว โอ้ <laughs> เพิ่มแค่ร้อยเดียวอีก นึกว่าจะเพิ่มครึ่งหนึ่ง โอเค กันซอง ว่าละ เรียบร้อย แค่นี้ก็เรียบร้อย easy แล้ว เรียบร้อย ไป นี่เนี่ย สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สเตโกซอรัสตัวใหญ่มาก แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้สเตโกซอรัสกับ เวโรซีแรปเตอร์เนี่ยมันเหมือนมันไม่โหลด เหมือนมันจะไม่โหลด เออ ไม่โหลด เออ <laughs> แต่ว่ายังไงดี เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวพูดแล้วกัน อ่ะฮะ อ่ะฮะ ถ้าใช้ skill ลด damage เนี่ย ผมเคยเห็นแล้วนะ ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง เขาใช้ skill ลด damage สามอันนะฮะ ทุกตัวสามหมด แล้วเกิดอะไรขึ้น รู้ไหมฮะ damage ฝั่งตรงข้ามเป็นศูนย์ทุกตัว <laughs> อย่างเทพ damage ฝั่งตรงข้ามเป็นศูนย์ทุกตัว เดี๋ยวผมจะลองทำบ้าง ถ้ามีนะ ถ้ามี skill อย่ารีบ อย่ารีบ กันหนึ่ง อืม มัน เก็บชาร์จไว้ก่อนแล้วกัน ยังไง ตีไหม พี่บอทไม่ตี <laughs> กันไปห้าก่อนแล้วกัน โอ้โห เก็บไว้ซะเยอะเลย ตีมา ตีมา ตี ตี เออ มีหกตีห้า <laughs> บอทเป็นแบบเนี้ย มีหกตีห้า เพื่ออะไร อ่าฮะ เก็บไว้เลย ป้าบเขาให้ มาที่ตัวต่อไป ยังไง ตีไม่ตี ตามหลักบอทมันควรจะตี ตี นั่นไง ว่าละ อืม ไปนอนก่อน ไม่เป็นไร ฮ่าฮ่าฮ่า รู้สึก skill เพิ่มเลือดเนี่ย มันจะเพิ่มนิดเดียวเองนะ เพิ่มไม่เยอะนะฮะ งับงับป้าบ หนึ่งพันสองร้อยศูนย์ศูนย์เป๊ะเป๊ะ โอเค เจ้าเขาเดียว ราจาใช่ไหม มันน่าจะชื่อราจาใช่ไหม มาดู กันนะว่าจะสุ่มได้ skill อะไร โอ้ ห้าแมตช์เลย เดี๋ยวจะเล่นอันนี้ด้วย ถ้าครบ แต่ว่าไม่มี regen นะ อ่ะฮะ โอ้โห แล้วเล่นแพ้ธาตุนั่นไงว่าแล้ว ลด damage หรือไม่ก็เพิ่ม damage เพราะมันแพ้ธาตุไง แพ้ธาตุก็ลดไปสองคนนั่นแหละ อ้าว อ๋อ กินเนื้อ <laughs> ก็นึกว่ากินพืช โอ้ ลืม ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนจำได้ไหมว่าเมื่อกี้ damage มันเท่าไหร่ จำได้ไหม ลดยังไม่ถึงร้อยเลย แต่ถ้าใช้ทั้งสามตัว เหลือศูนย์ ศูนย์ เกือบตาย ทีนี้ก็เรียบร้อยใช่ครับ เรียบร้อย ป๊าบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป๊าบ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ชนะไปด้วยไดโนอะไรสักอย่าง เออ โอเค infinity ฮะ ดูข้างบน infinity จัดไป อีกสักตา โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ลด damage สามอันไม่ได้อะ เดี๋ยวจะขี้โกงเกินไปใช่ไหม เอาเป็น ตัวแรกเพิ่ม damage ไปเลย ตัวที่สองลด damage ตัวที่สามเพิ่มเลือด โอเค จัดไป ที่ผมจัดนี่ balance กันที่สุดแล้วนะ ตัว damage เยอะสุดก็จัดให้ damage มันจัดจ้านไปเลย เอาให้ damage มันจัดจ้าน โอ้โห แค่นี้เองเหรอ ตัวเลือดน้อยๆก็เพิ่ม damage ฝั่งนู้นมีร้อยสี่สิบแปด มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ร้อยสี่สิบแปดยังไม่มั่นใจในตัวบอท ฮ่า ฮ่า ตีสามเข้าไปก็เรียบร้อยแล้ว ทำไม ทำไมผมไม่ตี ทำไม ไม่ มันจะกันหนึ่ง ใช่ไหม มันจะกันหนึ่ง เสี่ยงดู มัน โอ้โห มันกันสอง อือหือ ไม่เป็นไร มันจะเปลี่ยนตัวไหม อาจจะเปลี่ยนเป็นไปได้ ไม่ตีอีกแล้ว ไม่ทำอะไรเลยเหรอครับพี่ โอเค กันซ่อง มีหก ตีมาหมดที่ผมตายได้ ตีมาหก ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกเยอะ โอเค ลด damage ไป ลด damage โอ้โห แล้วตัวนี้ damage น้อยด้วย เออ เปลี่ยนตัวแล้วกัน เปลี่ยนตัวมาตี อืม โอเค จัดไปตีสองไปก่อน ถ้าตายก็ไม่เป็นไร แต่ที่เหลือให้อีกตัวตี เอ้ย แต่ damage มันน้อย เฮ้ย อย่าตีมานะ อย่าตีมานะ อย่า โอเค ได้อยู่ ถ้าผมจะเสี่ยงตีไปมันจะได้ไหม ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้รีบ ตีไป โอ้ เผลอตีไปห้า ไม่เป็นไร ตีโอ้โห เลี้ยวมันกันหนึ่ง อือหือ เลี้ยว damage อ้าว เอ้า เดี๋ยว มัน มันกันเท่าไหร่นะ เอ้า สมองเนาะ สมอง งงไปหมดละ อ่ะ เสี่ยงตีสี่ดู ไม่เป็นไร มีอีกตัวหนึ่ง อย่าประมาท แต่ตอนนี้ผมกำลังประมาทอยู่ เพราะต้องรีบ เดี๋ยวจะตัดคลิปไปก่อนนะฮะ เพราะไปทำธุระอยู่ เมื่อกี้มันมีเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ แม่เจ้า อ่ะ ตีไปหมดเลยแล้วกัน ไม่สนใจละ เพราะต้องรีบ โอเค เรียบร้อย ชนะ ตัดไปก่อนนะฮะ ครับ เดี๋ยวมาใหม่นะ ตัดไปก่อน กี้โอเค กลับมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ไปธุระมาเฉยๆ กลับมาแล้ว โอเค อ๋อ ลืมบอกเลย เลเวลยี่สิบเจ็ด มันสามารถปลดล็อกโอเมก้าได้ แต่ตอนนี้มีแค่ สี่พัน นี่ โอเมก้าอย่างที่อะ โอเมก้าที่มาก ชอบโอเมก้ามากเลย อ๋อ อันนี้ต้องทำ quest ใช่ไหม มันถึงจะสามารถปลดล็อกได้ ต้องมีบอสสองตัวก่อนอันนี้ อันนี้ต้องมีบอสสามตัวก่อน แล้วก็ทำ quest อื่นๆอีกสองอัน โอเค เออ quest นี้ไว้ทีหลัง เพราะว่า quest ยากมาก โอเค ผมอัดไว้แล้วนะ ตอนที่เปิดแพ็คอะ แต่ว่าเหมือน <laughs> จะอัดแล้วมันผมไม่ได้อัดนั่นแหละ ว่าง่ายๆผมไม่ได้อัด โอ้โห อยากเล่นจังเลยอันนี้ เลเวลสามสิบห้า ใน ยี่สิบสอง ชั่วโมงไม่น่าจะทัน เพราะภารกิจมันก็ยากอยู่แล้ว โอเคไม่เป็นไร แค่ได้เล่นอันเมื่อกี้ก็ดีแล้ว อันนี้คือเลเวลสองนะฮะ ผมชอบที่ได้แบงค์สองร้อยเนี่ยแหละ <laughs> อยากเล่นอีก เดี๋ยว เอ่อ ที่เหลือนี่เดี๋ยวค่อยมาเล่นละกัน แต่ก่อนปิดคลิปนะฮะ มาเล่นอันนี้ก่อน โอเค จัดไป อืม ไม่เท่าไหร่ โอเค ได้อยู่ กับ เอาเป็นนี่ไปแล้วกัน โอเค สองตัวพอ ให้มันสูสีกันหน่อย เดี๋ยวมันจะดูง่ายเกินไป เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้กดนะ โอเค มันจะเปลี่ยนตัวลงมา ใช่ไหม มีตัวนี้ดักไว้ละ แองคิโลซอรัส โอเค ตัวนี้ลงมา มันน่าจะฉลาด เอ ไอ นั่นไงว่าแล้ว มันเก็บ ไม่ตีด้วย จะเก็บอะไรนักหนาเนี่ย อ่ะ จะชาร์จหมดเลยนะ เสียงชาร์จหมดเลย ถ้าโชคดีมันก็จะไม่ตี โอ้โห และตีซะด้วย เหมือนรู้ทาง ไม่เป็นไร ยังมีอีกตัว ยังมีอีกตัว ยังดีที่ damage ไม่ขี้เหร่เกินไป อืม อืม damage หนึ่งร้อยมันจะลดลงมาเหลือ สี่สิบใช่ไหม สี่สิบหรือห้าสิบ ห้าสิบหรือหกสิบ จำไม่ได้เหมือนกัน อืม สี่สิบ จากการคำนวณของผม ถ้ามันตีมาหมดไม่น่าจะตาย แต่ถ้าแต่ถ้าหกสิบก็โอเคห้าสิบ ห้าสิบหกได้อยู่ โอเค ถ้าผมตีไม่หมด ทุกคนคิดว่าจะรอดไหม ต้องรอดแหละ ภาพ เรียบร้อย เรียบร้อย อิงก็ไม่ดียากเท่าไหร่หรอก <laughs> แค่นี้เอง เรียบร้อยนะ เจ้าแองคิโลซอรัสเป็นตัวปิดฉาก ปกติเองแองคิโลนี่แทงตลอดเลยนะ ไม่เคยได้เห็นแองคิโลชนะเลยนะ เอาไปแทงตลอดเลย เดี๋ยวอีกไม่นาน มันก็ตอนนี้มันก็ถึงขั้นที่ต้องเอาไฮบริดไปแทงแล้วแหละ นี่มาแล้ว เอ้าเดี๋ยวตัวนี้ผมได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ คือ ดูได้มาตอนไหน จำไม่ได้เหมือนกัน ได้มาตอนไหน จำไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเก็บไปเยอะทำไม เวโรซีแรปเตอร์อีก ตัวเดียวนะฮะ ก็จะสามารถทำเป็นเวลสี่สิบได้แล้ว อีกตัวเดียว ต้องหา หรือไม่ก็รอ แต่ผมว่า มันน่าจะมีแพ็คมานะ มันควรจะมีแพ็คมา มาให้เล่น มาเก็บเวโรซีแรปเตอร์สักตัวหนึ่งก็ยังดี เพราะปกติพี่แกเล่นให้เก็บเยอะมากเลย เอ้ยเดี๋ยว ตัวใหม่มาหรือเปล่า ตัวใหม่ ใช่ปะ ใช่แหละ ผมว่าใช่ น่าจะตัวใหม่ ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ เอ่อ แพ็ค แพ็คนี้ เหมือนจะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวสี่แพ็คนี้ไปตีทีหลัง มีแพ็ค มาใหม่ไหม อืม เหมือนจะไม่มี เจ ดับเบิลยู ใกล้จะมาแล้ว อีกยี่สิบสองชั่วโมง ได้ปวดหัวแน่แพ็ค เจ ดับเบิลยู มา ไม่มีอะไรให้ปลดล็อกแล้วใช่ไหม เออ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้มันยืนด้วยเหรอ เดี๋ยวดูเวโลซีแรปเตอร์สิ มันเหลืออีกกี่ตัว มันถึงจะ อันนี้ gen สอง gen หนึ่งอยู่นี่ จะหน่อย อู้แพงเนี่ย แต่ไม่เป็นไร มีแพ็คให้เงินอยู่ ไม่ใช่แพ็คเงินเขียวนะ แพ็คเงินเขียวให้ไปถึงสามร้อย ให้เผลอๆให้ไปถึงสองร้อยด้วยซ้ำ โอเค เอวยี่สิบ มีหนึ่งล้าน ตอนแรกมีหนึ่งล้าน ตอนนี้ลดเหลือแปดแสน เก็บเงิน ภารกิจ ภารกิจ เดี๋ยวดูก่อนมันมีภารกิจอะไรบ้าง ใกล้จะปลดล็อกได้แล้วเนี่ย โอเมก้า โอเมก้าศูนย์เก้า โอ้โห เปิดสามสิบแพ็ค เดี๋ยวครับ เปิดสามสิบแพ็คเลยเหรอ นี่ครับ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ได้กดนะ